สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ จะเป็นการดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลองของแอป Windy ค่ะ เพื่อดูว่ามีโอกาสที่จะมีฝนตกที่บริเวณไหนแล้วก็ช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอค่ะ ให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ โดยคลิปนี้เราจะดูฝนกันตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ จากนั้นนะคะก็จะตัดไปดูกันที่ช่วงปลายเดือนธันวาคมเลยค่ะ อัปเดตเส้นทางแบบจำลองของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะคะ ในบริเวณทะเลจีนใต้ มีเส้นทางเป็นยังไง ขอบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ไม่ได้เหมือนกับที่เราดูกันก่อนหน้านี้ค่ะ ในสองแบบจำลองมีข้อที่แตกต่างกันค่ะ แต่ที่น่าลุ้นก็คือต่อจากลูกนี้ที่จะเข้าทะเลจีนใต้นะคะ ยังมีอีกลูกที่จะตามมาค่ะ ช่วงต้นคลิปก็จะดูภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ตั้งแต่ หก ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ประมาณช่วงบ่ายของวันอังคาร ไปจนถึงช่วงประมาณ สองทุ่มของวันอังคารค่ะ จะเห็นกลุ่มเมฆฝนสีขาวๆส่วนใหญ่ปกคลุมทางภาคใต้นะคะ เน้นในช่วงนครศรีธรรมราชขึ้นไปค่ะ นครสุราษฎร์ชุมพรขึ้นไปนะคะ ประจวบเพชรบุรีราชบุรี แถวภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างค่ะ ที่จะเห็นกลุ่มเมฆสีขาวๆเคลื่อนตัวอยู่นะคะ สำหรับภาคใต้ตอนล่างก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ จี เอฟ เอส โดยดูทีละ สาม ชั่วโมงนะคะ เริ่มกันที่สี่ทุ่มเลยแล้วกันนะคะ สี่ทุ่มวันอังคาร เห็นกลุ่มสีอยู่บริเวณนครศรีธรรมราชค่ะ แถวบริเวณจังหวัดตรังค่ะ สีฟ้าอาจจะเป็นฝนเบาบาง หรืออาจจะเป็นเมฆครึ้มนะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูหนักที่สุดค่ะ สีฟ้าแถวพัทลุงค่ะ แถวสงขลาตอนบนๆนะคะ นครศรีธรรมราชแถวจังหวัดตรังค่ะ สีฟ้าประมาณกี่มิลลิเมตรนะคะ เดี๋ยวจะดูก็ประมาณ สี่ มิลลิเมตรนะคะ แถวนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนตอนล่างแถวยะลามีสีฟ้าอ่อนๆบ้างค่ะ ไล่ขึ้นไปหลังสวนชุมพรมีสีอ่อนๆนิดหน่อย หัวหิน เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพปริมณฑล สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี มีสีอ่อนๆค่ะ จันทบุรี ตราด อาจจะมีลุ้นฝนบ้างนะคะ สระแก้ว นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ช่วงตอนล่างๆค่ะ มีสีใกล้เคียงกับเรดาร์ที่ดูเมื่อกี้นะคะ ส่วนอีสานตอนบนภาคเหนือ ภาคกลางส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีสีค่ะ ในช่วงสี่ทุ่ม ไปดูกันที่เที่ยงคืนจะเข้าวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ บริเวณภาคตะวันออกนะคะ ยังมีสีฟ้าอ่อนปกคลุมอยู่ ในช่วงชลบุรีระยองจันทบุรีตราดค่ะ สำหรับภาคอีสานตอนล่างสีอ่อนลงน้อยลงนะคะ กรุงเทพปริมณฑลมีสีอ่อนๆค่ะ ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนไม่มีสี ภาคใต้ค่ะ ก็ยังเห็นอยู่บริเวณสุราษฎร์ธานี ช่วงนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา จังหวัดตรัง ช่วงปัตตานี ช่วงนราธิวาส ยังอาจมีฝนได้บ้างนะคะ แล้วก็คลื่นลมในทะเล ฝนในทะเลในช่วงค่ำคืนอาจจะยังมีอยู่บ้างค่ะ แถวชุมพร แถวสุราษฎร์ธานี ตอนบนๆฝั่งอ่าวไทยมีสีอ่อนๆนิดหน่อยค่ะ ไปดูกันที่ตีสามวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ สำหรับภาคใต้สังเกตว่าสีจะเหมือนจะเพิ่มพื้นที่มากขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นนะคะ ภาคใต้ค่ะ แถวจังหวัดนราธิวาส แถวปัตตานีมีสีฟ้าอ่อนๆค่ะ แถวสงขลาหาดใหญ่ ตัวเมืองหาดใหญ่ขึ้นไปนะคะ มีสีฟ้าอ่อนขึ้นไปถึงพัทลุง ถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มีแถวจังหวัดตรังนิดหน่อยเป็นสีอ่อนๆนะคะ ส่วนสุราษฎร์ธานี จะมีที่แถวท่าชนะชัยยา แล้วก็แถวดอนสักฝั่งใกล้ๆจะถึงนครศรีธรรมราชนะคะ ในตัวเกาะสมุยเกาะพะงันก็มีสีปกคลุมค่ะ เพราะว่าอยู่ในทะเลอ่าวไทยนะคะ ส่วนฝั่งอันดามันในช่วงตีสามวันพุธไม่เห็นสีค่ะ ไปกันที่แถวชุมพรแถวประจวบมีสีอ่อนๆนะคะ สีฟ้าก็คืออาจจะตกหรืออาจจะแค่ครึ้มนะคะ ต้องลุ้นกัน สำหรับกรุงเทพปริมณฑลมีสีบ้างแถวชายทะเลค่ะ ชลบุรี พัทยา ระยอง จันทบุรี มีสีอ่อนๆค่ะ ตราดก็มีแถวบริเวณที่ใกล้ชายทะเลนะคะ ส่วนอีสานตอนล่าง อีสานตอนบน ภาคกลาง ภาคเหนือไม่มีสีในช่วงตีสามค่ะ ไปดูหกโมงเช้าวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ภาคตะวันออกสีอ่อนลงค่ะ ภาคกลางตอนล่างสีอ่อนลง ภาคใต้ยังมีสีปกคลุมอยู่นะคะ แถวประจวบชุมพรเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ สุราษฎร์ธานีบริเวณเมื่อกี้ที่แจ้งไปนะคะ นคร พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ยะลานิดหน่อยค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันไม่ค่อยติดสีนะคะ สำหรับอุณหภูมินะคะ ตามที่กรมอุตุแจ้งไว้ในเว็บไซต์ก็คือ เดี๋ยวในช่วงคืนวันที่ สิบห้า ธันวาคม สิบหก สิบเจ็ด นี้นะคะ ช่วงประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลงนะคะ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสได้นะคะ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะลงมาปกคลุมอีกระลอกหนึ่งนะคะ กำลังแรง ก็จะลงมาสักช่วงหนึ่งค่ะ ประมาณถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ที่จะมีอากาศหนาวเย็นขึ้น ส่วนหลังจากนั้นหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีค่ะ ไปดูกันที่ สิบโมงเช้าวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ภาคใต้บริเวณเดิมๆที่แจ้งเมื่อกี้ยังมีสีปกคลุมอยู่นะคะ ตั้งแต่นราธิวาส ยะลา ปัตตานีค่ะ แถวพัทลุง นครศรีธรรมราชค่ะ สงขลานิดหน่อยค่ะ สุราษฎร์ธานีช่วงตอนล่างค่ะ แล้วก็ชุมพร เหนือตัวเมืองชุมพรขึ้นไป ขึ้นไปทางประจวบ ขึ้นไปทางเพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐมช่วงนี้นะคะ มีสีฟ้าอ่อนปกคลุมในช่วงเช้าวันพุธค่ะ ช่วงจังหวัดตากกำแพงเพชรมีสีอ่อนๆนิดหน่อยนะคะ ส่วนอีสานเหนือตะวันออกไม่ค่อยเห็นสีค่ะ มากันที่เที่ยงวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ บริเวณภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีสีฟ้าปนเหลืองปกคลุมค่ะ มีฝนตกหนักบ้างเบาบ้างนะคะ นราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลาค่ะ สีปกคลุมเต็มทั้งจังหวัดนะคะ แต่ว่าฝนไม่ได้ตกทุกพื้นที่นะคะ พัทลุง ตรัง สตูล นครศรีธรรมราชค่ะ สุราษฎร์ธานีก็จะเห็นสีบริเวณบ้านนาสาร แถวตัวเมือง แถวดอนสัก ช่วงใกล้ๆจะถึงนครนะคะ ส่วนฝั่งพังงากระบี่ภูเก็ตระนองไม่เห็นสีค่ะ ชุมพรหลังสวน เหนือเมืองชุมพรขึ้นไป แล้วก็ประจวบ หัวหินมีสีนะคะ เพชรบุรี ราชบุรีมีสีออกเหลืองค่ะ มาถึงนครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงครามมีสีบ้างนะคะ ภาคตะวันออกมีสีแถวชลบุรีแถวระยองค่ะ ส่วนภาคอีสานตอนล่าง ตอนบน ภาคกลาง ภาคเหนือ เห็นสีอ่อนมากๆนะคะ ภาคเหนือ เห็นกลุ่มหนึ่งนะคะ บริเวณจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ จังหวัดตากช่วงนี้นะคะ เป็นสีอ่อนๆค่ะ ไปดูกันที่ช่วงบ่ายค่ะ บ่ายสามวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ บ่ายสามวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม ภาคใต้สีปกคลุมเยอะขึ้นมาถึงฝั่งอันดามันค่ะ ใต้ตอนล่างยังมีสีฟ้าปนเหลืองปกคลุมนะคะ เกือบทุกจังหวัดค่ะ มีสีปกคลุม สีเหลืองๆออกเหลืองหน่อยก็จะอยู่ยะลา นราธิวาส สตูล ปัตตานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สุราษฎร์ธานีช่วงนี้นะคะ นอกจากนั้น แถวระนอง พังงา กระบี่ สุราษฎร์ธานี นคร ตรัง สงขลา มีสีฟ้าปกคลุมค่ะ มีเว้นสีในช่วงจังหวัดกระบี่นะคะ แต่ว่าจริงๆก็อาจจะมีบ้างค่ะ ขึ้นไปถึงหลังสวน ชุมพร ขึ้นไปถึงทับสแก ประจวบ หัวหิน เพชรบุรี ราชบุรี กรุงเทพปริมณฑล ชลบุรี ระยองค่ะ สำหรับภาคอีสานนะคะ แถวสระแก้วตาพระยากับบุรีรัมย์โนนดินแดงเริ่มมีสีบ้างค่ะ ในช่วงบ่ายวันพุธนะคะ ภาคเหนือแถวกำแพงเพชรยังมีสีอ่อนๆอยู่ค่ะ อีสานตอนบนไม่มีสี ภาคกลางตอนบนไม่มีสีค่ะ ไปดูช่วงเย็นวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ภาคใต้ก็มีสีปกคลุมอยู่นะคะ เกือบทุกจังหวัด แต่ว่าสีอ่อนลงบ้าง เข้มขึ้นบ้างค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีฟ้าปนเหลืองนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมา เรียกว่าเกือบทุกจังหวัดมีสีปกคลุมค่ะ ช่วงนราธิวาส ช่วงปัตตานีน่าจะมีฝนแน่ๆนะคะ นครศรีธรรมราช ช่วงระนองสุราษฎร์ธานี พัทลุงค่ะ น่าจะมีนะคะ ส่วนชุมพรประจวบขึ้นไปสีอ่อนลงแล้วนะคะ แต่ในส่วนเพชรบุรีราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม กรุงเทพปริมณฑลช่วงนี้ยังมีสีอยู่ค่ะ ชลบุรี ระยอง แถวสระแก้ว แถวบุรีรัมย์ มีสีอ่อนๆเข้ามาค่ะ อีสานตอนบน ภาคเหนือ ไม่ค่อยเห็นสีนะคะ ไปดูสามทุ่มค่ะ ประมาณสามทุ่มวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ สีบริเวณเดิมๆยังมีอยู่บ้างค่ะ แต่ในส่วนของภาคใต้นะคะ ชุมพรมีสีฟ้าอ่อนๆ สุราษฎร์ธานีมีสีอ่อนๆ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา จังหวัดตรัง จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาสค่ะ แต่ในส่วนฝั่งระนอง พังงา ฝั่งกระบี่นะคะ สีไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ ไปดูเที่ยงคืนวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ก็ตั้งแต่ราชบุรี เพชรบุรีนะคะ มีสีฟ้าอ่อนปกคลุมค่ะ แล้วก็ชุม ชุมพร ประจวบนิดหน่อยค่ะ สุราษฎร์ธานี ช่วงตอนบนนะคะ หลังสวนท่าชนะ ขนอม ดอนสัก นครศรีธรรมราช พัทลุง หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส แต่ส่วนใหญ่สีจะเข้มฝั่งปัตตานี นราธิวาสนะคะ ถึงเที่ยงคืนวันพุธแล้วนะคะ ต่อไปวันพฤหัสค่ะ จะดูแบบไม่ละเอียดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้อีกทีค่ะ ช่วงเช้ามืดวันพฤหัสค่ะ สีอ่อนๆปกคลุม ช่วงตั้งแต่นครศรีธรรมราชถึงนราธิวาสค่ะ กับชุมพรประจวบนะคะ ช่วง สิบโมงเช้าวันพฤหัสก็จะเห็นสีปกคลุมภาคใต้ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ส่วนตอนบนไม่เห็นสีนะคะ ช่วงเที่ยงวันพฤหัสค่ะ สีปกคลุมตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ตอนบนไม่เห็นสีค่ะ สำหรับบ่ายวันพฤหัสค่ะ ภาคเหนือตอนบนอย่างช่วงเชียงราย เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตอนบนค่ะ มีสีเข้ามาแล้วบ้างนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ สำหรับภาคใต้ สีปกคลุมตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาส มีสีออกเหลืองด้วยนะคะ ชุมพรนิดหน่อยเป็นสีอ่อนๆค่ะ แล้วก็เย็นวันพฤหัสก็ยังมีสีอยู่ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีตอนล่างลงไปถึงนราธิวาส ส่วนใหญ่เน้นจังหวัดที่อยู่ติดทะเลนะคะ ส่วนภาคเหนือไม่เห็นสีแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปอัปเดตนะคะ เรื่องของเส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อนหน้านี้เคยอัปเดตกันให้ดูนะคะ ตอนนี้แบบจำลองล่าสุดเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูโดยใช้แบบจำลองของ จี เอฟ เอส นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างค่ะ ธันวาคมค่ะ มีอยู่ในทะเลจีนใต้นะคะ ยังมีแนวโน้มอาจจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุคือเกิดแน่ๆค่ะ แต่ในเรื่องของเส้นทางนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบ้างค่ะ ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะ ยังอยู่ที่ตอนใต้ของเวียดนามนะคะ ดูได้สูงสุดแค่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนของเวียดนามค่ะ แต่ที่จะต้องจับตาต่อค่ะ ยังมีอีกลูกหนึ่งที่จะตามมานะคะ หลังวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมไปค่ะ ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์นะคะ ฝั่งตะวันออกยังอยู่ในทะเล แล้วก็ลูกนี้ต้องเคลื่อนผ่านฟิลิปปินส์แล้วก็มาลงทะเลจีนใต้อีกลูกหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็ต้องจับตาในเรื่องของลูกต่อไปค่ะ ปลายเดือนธันวาคมอาจจะเป็นถึงต้นมกราคมนะคะ ลุ้นสำหรับประเทศไทยค่ะ จะเจอลูกนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ในส่วนของดูกันถึงใกล้ๆวันอีกทีค่ะ ว่าผ่านปลายแหลมยวนแล้วจะทะลุมาภาคใต้หรือว่าจะสลายที่ในเวียดนามเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่แบบจำลองอีกแบบหนึ่งนะคะ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ค่ะ สำหรับ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะ เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้จะแตกต่างกับแบบจำลองของ จี เอฟ เอส ค่ะ คือเส้นทางจะลงต่ำไปทางใกล้ชายแดนไทยมาเลค่ะ ซึ่งทำให้ในช่วงประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะ ช่วงภาคใต้ตอนล่างนะคะ สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ มีสีเหลืองแดงปรากฏขึ้นนะคะ แล้วก็แถวมาเลเซียค่ะ นี่เป็นแบบจำลองระยะไกลในวันถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันค่ะ แบบจำลองไหนจะแม่นนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรที่แบบจำลองมันจะแตกต่างกันนะคะ ก็เนื่องมาจากสร้างมาจากคนละประเทศค่ะ แต่ในถึงวันใกล้ๆค่ะ แบบจำลองมันก็จะเรียกว่าเกือบจะตรงกันเกือบทุกที่นะคะ จากที่ดูพายุมาก่อนหน้านี้ที่เข้าอีสานหลายๆลูกนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ตรงกันค่ะ พอใกล้ๆวันก็จะมาใกล้เคียงกัน แล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงค่ะ ส่วนแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม นะคะ ก็เห็นกลุ่มสีเหลืองแดงที่คาดว่าจะก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุนะคะ อยู่ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ค่ะ หลังวันที่ ยี่สิบสี่ นี้น่าจะมีเช่นเดียวกับแบบจำลองของ จี เอฟ เอส เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ
ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะแล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะโดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวในแผนที่นะคะสังเกตแล้วก็จำตำแหน่งเพื่อจะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ค่ะส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรนะคะถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึงหนึ่งหรือประมาณหนึ่ง สอง สามก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบางเป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกค่ะส่วนถ้าตัวเลขยิ่งสูงค่ายิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะและตำแหน่งแอดมินก็จะเรียงตามคอมเมนต์นะคะ ใครที่คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะคะ คอมเมนต์มาก่อนก็จะลงสถานที่ให้ก่อนค่ะ
โดยคลิปนี้นะคะ ทุกตำแหน่งจะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วง สี่ทุ่มของวันอังคารที่ สิบห้า ธันวาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม ส่วนวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะดูเป็นแนวโน้มของฝนนะคะ สถานที่แรกค่ะ กบินทร์บุรี ปราจีนบุรีค่ะ ส่วนใหญ่ไม่มีฝนนะคะ แต่ว่ามีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ในช่วงเช้ามืดของวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ อาจจะเป็นเมฆครึ้มๆนะคะ ส่วนวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีค่าฝนค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ มีค่าฝนต่ำๆนะคะสำหรับวันพุธ มีค่าฝนต่ำๆไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตรในช่วงเที่ยงถึงเย็นค่ะ ส่วนช่วงเช้าก็เป็นแดดนะคะ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนค่ะ อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ในค่ำของวันอังคารนะคะ มีลุ้นฝนตกนะคะ ดูจากเรดาร์แล้ว ส่วนวันพุธค่ะ เช้ามืดตีสี่มี สอง มิลลิเมตร แล้วก็ช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงเย็นค่ะ มี สามถึงสี่ มิลลิเมตร จากนั้นช่วงค่ำๆก็มีประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ยังมีค่าฝนแบบต่ำๆอยู่นะคะ อำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันพุธมีค่าฝนในช่วงเย็นค่ะ สาม มิลลิเมตร วันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ยังมีค่าฝนอยู่ค่ะ อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ค่ะ วันพุธไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่หรืออาจจะมีเมฆครึ้มๆค่ะ แต่ในช่วงของค่ำวันอังคารอาจจะมีฝนเข้ามานะคะ ดูจากเรดาร์วันพฤหัสศุกร์ยังมีค่าฝน
ส่วน
วันเสาร์ค่าฝนค่อนข้างน้อยนะคะ อาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มๆค่ะ ควนพังร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ำวันอังคารมีฝนบ้างนะคะ เบาบาง แล้วก็ยาวต่อเนื่องค่ะ ไปจนถึงเช้ามืดวันพุธนะคะ มีอีกประมาณไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ส่วนจาก สิบโมงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำวันพุธค่ะ มีประมาณ สองถึงสี่ มิลลิเมตรตลอดนะคะ จากนั้นวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยังมีค่าฝนอยู่ค่ะ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มีค่าฝนต่ำๆไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรในช่วงดึกๆของวันอังคารเข้าวันพุธนะคะ ส่วนวันพุธค่ะมีเมฆครึ้มสลับกับแดดค่ะ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนค่ะ อำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ วันพุธไม่มีค่าฝนนะคะ อาจจะมีเมฆครึ้มๆบ้างค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีค่าฝนค่ะ บ้านนาสารสุราษฎร์ธานีค่ะ วันพุธค่าฝนน้อยนะคะมีค่าฝนต่ำๆไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ ส่วนช่วงกลางวันก็จะเป็นเมฆครึ้มๆสลับกับแดดค่ะ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังมีค่าฝนอยู่ค่ะ อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ำวันอังคารอาจจะมีฝนนะคะ ส่วนเช้ามืดวันพุธก็มีค่าฝนต่ำๆไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร จากนั้นช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงค่ำวันพุธมีค่าฝนประมาณ สอง มิลลิเมตรนะคะ ค่าฝนจะดูช่วงละ สาม ชั่วโมงนะคะ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
สี่
ค่าฝนสะสมช่วงละ สาม ชั่วโมงค่ะ ส่วนวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังมีค่าฝนอยู่ค่ะ ปะทิวชุมพรค่ะ สำหรับวันพุธนะคะ มีค่าฝนช่วงเช้ามืดต่ำๆไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร กับ สิบโมงเช้า สอง มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงค่ำก็ไม่ค่อยมีค่าฝนแล้วนะคะ จากนั้นวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง ต่ำสุด ยี่สิบสอง วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีค่าฝนค่ะ ท่าข้ามพุนพินสุราษฎร์ธานีค่ะ วันพุธมีค่าฝนในช่วงเย็นนะคะ ต่ำๆประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ อาจจะเป็นเมฆครึ้มหรือตกเบาบางหรือตกบ้างนะคะ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มีค่าฝนบ้างแต่ไม่มากค่ะ เล็กน้อยนะคะ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ตีสี่วันพุธมี สอง มิลลิเมตรค่ะ กับช่วงเย็นวันพุธมีนิดหน่อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ส่วนกลางวันเป็นแดดค่ะ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังมีค่าฝนอยู่ค่ะ ต่อไปไปที่ป่าบอนพัทลุงค่ะ ในช่วงค่ำวันอังคารถึงเช้ามืดวันพุธอาจจะมีฝนนะคะ สี่ถึงหก มิลลิเมตรค่ะ ไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าก็ยังมีอยู่ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะคะ บ่ายโมงไปจนถึงช่วง สี่ทุ่มก็ยังมีค่าฝนตลอดค่ะ หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยังมีค่าฝนอยู่ค่ะ อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เช้าวันพุธไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีค่าฝนนิดนึงในช่วงเย็นวันพุธ สาม มิลลิเมตรค่ะ วันพฤหัสไม่มีค่าฝนมีเมฆครึ้มๆ วันศุกร์กับวันอาทิตย์มีโอกาสมีฝนค่ะ บ้านโป่งราชบุรีค่ะ วันพุธมีค่าฝนต่ำๆประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ ในช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงค่ำค่ะ ส่วนวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าฝนแต่ว่ามีเมฆครึ้มๆค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แล้วก็พยากรณ์ฝนล่วงหน้าแบบนี้บ้างนะคะ ก็แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด แบบตัวสะกดถูกต้องค่ะ พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็รอดูคลิปถัดไปค่ะอย่าลืมรายงานสภาพอากาศให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกเยอะขึ้นค่ะ รวมทั้งภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก แถวภาคกลางตอนล่างก็เริ่มที่จะมีฝนแล้วนะคะ ในช่วง สองสาม วันนี้ ที่ไหนฝนตกที่ไหนอากาศหนาวแจ้งกันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ